วันหยุด1วันของ Aexaell ที่เชียงรายไปเที่ยวไหนดีครับ
เย้
วันหยุดสักทีนะครับ วันหยุดรอบนี้นะครับมีนัดกับเพื่อนสาวนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วง halloween นะครับ ก็เลยนัดกันไปถ่ายรูปที่คาเฟ่กันนะครับ ก่อนพบปะกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องแต่งหน้าก่อนนะครับ แล้วก็
แต่งตัว
วันนี้นะครับเรามาในธีมสกูบี้ดูนะครับ กี่โมง เป็นคนหน้าผากสูงนะครับ นับไปถึงล้านนะครับ ดีใจมากเริ่มแรกนะครับ
อี
ลง primer ก่อนนะครับ เน้นบริเวณ T-zone นะครับ และแก้มนะครับ จากนั้นนะครับก็คอนซีลเลอร์ต่อนะครับ ทาตรงบริเวณนะครับที่เราต้องการ เน้นจุดที่ต้องการปกปิดมากๆเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ต่อด้วยรองพื้นนะครับ อย่าแต้มเยอะนะครับ ลุคนี้นะครับไม่ได้เน้นปกปิดอะไรมากนะครับ เน้นแบบโชว์ผิวนะครับ แบบ make up no make up นะครับ ต่อไปเราจะเซตรองพื้นกันด้วยแป้งพับแบบสูตรแป้งผสมรองพื้น ลืมบอกนะครับว่าวันนี้เราแต่งเป็นเวลมานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคิ้วนะครับ คิ้วคือมงกุฎของใบหน้านะครับใครเขียนไม่เป็นนะครับ แนะนำให้เขียนโครงคิ้วก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราค่อยเบนสีคิ้วนะครับให้เสมอกันนะครับ ส่วนขนคิ้วนะครับ ถ้าหากอยากให้หนาขึ้นนะครับ ใช้มาสคาร่าที่ปัดขนตานะครับ ปัดอีกทีนะครับ ตรงขนคิ้ว จากนั้นนะครับก็รอให้แห้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะลงเป็น blush แบบฝุ่นก่อนนะครับ สี blush แก้มที่ใช้นะครับ จะเป็นสีออกโทนชมพูนะครับ จากนั้นนะครับจะลงเป็น blush แบบครีม stick นะครับ สีที่ใช้นะครับจะเป็นสีแดงนะครับเหมือนดอกกุหลาบนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดัดขนตากันนะครับ เพื่อเพิ่มเสน่ห์ปลายจวักไม่ใช่ดิเพื่อเพิ่มเสน่ห์ดวงตาให้เรานะครับ <laughs> มาขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาทำกะกันนะครับ โดยการใช้อายไลเนอร์แบบสีดำนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับของลุคนี้ใช้ blush stick สีแดงทาก่อน จากนั้นใช้ลิปกลอสหรือลิปมันออกสีนะครับทาชั้นนอก แต่งหน้าเสร็จแล้วนะครับ ลองใส่แว่นก่อน เหมือนเวลมาไหมครับ เหมือนขาดอะไรสักอย่าง อ๋อหน้าหมา <laughs> ปฏิบัติการ XL Barber นะ <laughs> ถามว่าตัดผมเป็นไหม ไม่นะครับ ใครมีวิธีการตัดผมแล้วมาแบบง่ายๆนะครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นี่พอไปได้ใช่ไหม หน้าม้าเดินนะจ๊ะ skill การตัดเต็ม10ให้เท่าไหร่เอ่ย <laughs> เสร็จแล้วนะครับลุคเวลมานะครับ เวลมากี่โมงนะจ๊ะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปพบปะเพื่อนสาวกันนะจ๊ะ มาเราก็ถึงที่หมายแล้วนะครับ คาเฟ่ที่มาเที่ยววันนี้นะครับ จะเป็นโตเกียวชีคาเฟ่นะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงเทศกาล halloween นะครับ บรรยากาศนะครับ แล้วก็ของตกแต่งนะครับที่คาเฟ่นี้นะครับเขาก็จะตามธีมนะครับ เทศกาล halloween นะครับ เราก็เลยนัดกับเพื่อนสาวนะครับ มาเที่ยวกันที่คาเฟ่แห่งนี้นะครับ Hello ไอมา 3 คนนะจ๊ะ <laughs> เที่ยวแบบ influ ท่านหนึ่งนะครับ น้องฟักทองนะครับ น่ารักมาก ดูฟักทองนั้นมาเป็นแก๊งเลยนะครับ แก๊งมินเนี่ยนใช่ไหม <laughs> น่ารัก <laughs> มาเติมพลังงานก่อนนะครับ แต่ว่าโดนัทนะครับน่ารักนะครับ ไม่กล้ากินเลย <laughs> ตอนแรกนะครับ รสชาตินะครับอร่อยมากนะครับยำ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 อร่อยดีนะครับ ความรู้สึกนะครับเหมือนเป็นเด็กเลยนะครับตอนนี้ <laughs> โดนัทยังมีรู้แต่เมื่อไรยูจะมีใจ อันนี้ก็ร้องเพลงใช่ไหมนี่ <laughs> เสียงนักเลงเสียงหลงนะครับนี่จะรับงานจ้างร้องเพลงดีไหมนี่ ไม่การันตีนะครับเรื่องไพเราะนะครับ การันตีเสียงเพี้ยนนะครับ <laughs> แกล้งตัวเองละหนึ่งนะครับ มานะครับ เดี๋ยวเรารีบกินก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมนะครับ ต่อไปนะครับ ไปถ่ายรูปกันนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แอบมีความหลอนอยู่นะครับ ถ้ามาตอนกลางคืนนะครับ น่าจะหลอนกว่านี้นะครับ <laughs> ไปนะครับ เรามาถ่ายรูปกันนะครับ มามุมนี้นะครับ อยากได้เป็นแบบ feel ญี่ปุ่นนะครับ ซ้ายหน่อยนะครับ ขวาหน่อยนะครับ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ใช่ไหมครับ <laughs> ถ้ามาตอนกลางคืนนะครับ มุมนี้น่าจะหลอนมากเลยนะครับ น่ากลัวอยู่นะ ขนาดตอนกลางวันนะเนี่ย ถ้าให้ระหว่างนะครับ ผีหลอกกับคนหลอกนะครับ คุณจะเลือกอะไรนะครับ ถ้าเป็น aexaell นะครับ aexaell คงจะเลือกผีดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคนหลอกนะครับ aexaell น่าจะไม่ไหวนะครับ <laughs> แฮ่ น่ากลัวนะครับ กี่โมง <laughs> ถ้ามีใครถามนะครับว่าช่วงนี้นะครับอากาศเป็นยังไงนะครับโปรดส่งคลิปนี้นะครับไปให้เพื่อนดูนะครับ จะได้รู้นะครับว่าเป็นยังไง <laughs> อากาศมันเป็นจะได้ อากาศมันเป็นจะได้ <laughs> แกล้งตัวเองแล้วหนึ่งนะครับ ขอบ่นได้ไหมครับสวีนะครับเวลาไปถ่ายคอนเทนต์นะครับ ไม่รู้นะครับว่าทำไมบรรยากาศนะครับร้อนมากนะครับ หรือว่าเราเป็นลูกรักพระอาทิตย์นะครับ มันใช่หรอ <laughs> มาต่อไปนะครับไหนๆก็มาเลยนะครับ ถ้าหากถ่ายรูปนะครับไม่ครบ 1,000 รูปจะไม่กลับบ้านเลยนะครับ จะนอนที่นี่นะครับวาลินนะครับ <laughs> มาไม่มีใครส่งจุ๊บให้นะครับ ส่งจุ๊บให้ผีเลยนะครับ จุ๊บจุ๊บ <laughs> ทำไปเลยนะครับ ระวังนะครับ สำหรับใครที่รอคนที่ใช่นะครับ ระวังจะเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> ก่อนกลับบ้านนะครับ อย่าลืมถ่ายมุมนี้นะครับ ถ่าย feel แบบขอแอบฟังนะครับ ว่าเขาพูดอะไรกันนะครับ feel เหมือนป้าข้างบ้านนะครับ ชอบแอบฟังนะครับ เขาเม้ามอยอะไรกันนะ <laughs> มาก่อนจบคลิปนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้นะครับ หรือว่านะครับใครมีที่อะไรใหม่ๆนะครับ แนะนำบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวถ้าหากมีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยวกันนะครับ วันนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย